วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Ceramic Pro เชียงใหม่นะครับ ผมกลับมาเมืองไทยแล้วนะ ไม่ได้มาเมืองไทยตั้ง สอง ปีนะครับ เพราะว่าซื้อบ้านแปลงแหแต่ว่าโอเค เอิ่มเรื่องมันก็ยาวหน่อย แต่ว่าตอนนี้ถ้าคุณไม่รู้จัก Ceramic Pro ที่เชียงใหม่นะครับ เมื่อก่อนตอนผมซื้อ เอ็ม จี แซด เอส อี วี ผมก็มาที่นี่นะครับ มาเคลือบ Ceramic Pro ห้า ชั้นนะครับ Gold Gold หรือว่าอะไรไม่รู้ เป็น Gold Package ดีมากเลยนะครับ แต่โอ้ชอบมากเลย Ceramic Pro ผมตอนแรกผมก็ไม่ค่อยรู้จัก Ceramic Pro แต่ว่ามี มี Ceramic Pro ที่นอร์เวย์นะครับ กับเอ่อนั่นเป็นมอลสามแล้วก็ติดใจแล้วก็มาเจอ Ceramic Pro ที่นี่ แล้วนี่มันก็เป็นว่าร้านชื่อ Ceramic Pro นะครับ มี Llumar มี Lamina โอ้โอเค โอเค แล้วก็ ใช่เมื่อก่อนนะถ้าคุณรู้จักใช่ไหม โดราเอมอนก็อยู่ในนี้ <laughs> แล้วก็โอเค เราจะอยู่ที่เมืองไทยหนึ่งเดือนครึ่งนะครับ แล้วก็คุณชน เจ้าของไปไหนแล้ว โอเค แต่ว่าเขาก็ อยากจะ support นะครับ เขาก็ให้เรายืม บี วาย ดี Dolphin โอ้โห ผมก็ชอบ Dolphin นะ ดีนะว่าจะได้ Dolphin ไม่ได้แมวนะครับ เพราะแมวนี่มันไม่ค่อยมีที่ไว้ของเยอะเหมือน Dolphin นะครับ เอ่อเรามีของใต้นี้นะครับ แล้วก็มีกระเป๋า มีอะไรเนี่ย มีรถเข็นเด็กแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ได้เอา Cybex Anoris ที สอง นะครับ อันนี้เป็น car seat ที่ Isabel ใช้นะครับ มันเป็น airbag นะ forward facing สบายมากนะครับ นั่งนี่นะ แล้วก็ฝั่งนี้นะ Oxel น้องอายุ เจ็ด เดือน อันนี้มันเก่าหน่อย อันนี้เป็นเอ่อ Cybex Cloud ที สอง นะครับ ตอนนี้มันเป็น Cloud เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็น Cloud แซด สอง ตอนแรกมันเป็น Cloud Z แล้วก็มี Cloud แซด สอง แล้วก็มี Cloud T ที่นอร์เวย์เราใช้ Cloud T นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มันก็ยังใช้ได้นะครับ สบายดีหมุนได้นะ Car seat นะครับ แล้วก็ ข้างหน้านี่ก็เป็นอย่างนี้ แต่ว่าผมว่าผมงงหน่อยนะ เพราะว่าตอนแรกผมกะว่าจะเอา Anoris ติดไว้ข้างหน้านี่ครับ เพราะว่าตอนผม test เอ้ยตอนผม test Dolphin ที่นอร์เวย์นะครับ มันมี Isofix ข้างหน้านะครับ มันจะมีแบบสัญลักษณ์ว่ามันเป็น Isofix แล้วก็ผมก็ลอง จับดูว่ามันมันมีเหล็กในนี้นะ แต่ว่าเหมือนก็มันมีผ้าอะไรบังนะครับ ก็แปลว่าของไทยเขาไม่มี Isofix ข้างหน้า แปลกนะ <laughs> แล้วก็โอ้ มันร้อนว่ะเอ้ยผมเป็นหมี ผมคิดว่ามันจะอุ่นพอดีนะอันนี้ฮ้อนขนาดแล้วนะ เชียงดาวเชียงใหม่เชียงดาวจะเป็นยังไงนะ โอ้ย เข้ามานี่สบายดี ก็ ผมจะอยู่นี่หนึ่งเดือนครึ่งนะครับ จะยืมรถอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี plan จะไปกรุงเทพ จะบินไปกรุงเทพ แล้วก็จะไป Motor Expo นะครับ ไปดูไปถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ แล้วก็ไม่รู้ถ้าใครจะไปเจอกันที่นั่นก็ดี เราอาจจะมี meet up เออใช่พูดถึง meet up นะ ผมจะจะพยายามมี meet up ที่นี่นะครับ Ceramic Pro นะจะจัด meet up ที่นี่นะครับ อาจจะต้องมีแบบสักสองรอบก็ได้นะ ใครที่ไม่มีโอกาสไปครั้งแรกจะได้มาครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะติดต่อคนที่มี Tesla ที่นี่นะครับ แล้วก็นั่นน่ะนั่นเจ้าของคุณชน the boss <laughs> โอเคเอ่อแล้วก็อะไรกันใช่จะยืมรถจะไปดอยอ่างขาง อาจจะไม่ได้ขับแบบ Bangkok Challenge เยอะเหมือนเมื่อก่อน เพราะว่าเอ่อมันต้องขับเร็วอ่ะ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวก็โดนปรับยังไงใช่ไหมก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วอาอาจจะขับแบบชิลๆก็ได้นะ ผมอยาก test Abadurplan Abadurplan work ที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็อันนั้นก็เป็นสปอนเซอร์ในช่องหลักนะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะ test เออเออที่จริงไม่ไม่ได้เอามาด้วย sexy button sexy dog นะครับ แต่ว่าก็ดีมากนะ sexy dog เออยังไม่ยัง sexy dog ไม่ยังมายังไม่มานะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ดีใจนะครับว่ากลับมาเมืองไทยแล้วครับ ตอนนี้ก็ผมก็จะถ่ายวิดีโอไทยมากขึ้นนะตอนอยู่นอร์เวย์แล้วผมถ่ายวิดีโอนอร์เวย์ภาษาไม่ใช่ภาษาภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันเป็นรถแบบ ไอ ดี สาม หรือว่าหรือว่า Skoda Enyaq คุณไม่รู้จักเพราะว่ามันไม่เข้าไทยนะครับ มันจะมีบ้างแบบ Hyundai Ioniq อะไร Ioniq ห้า หรือว่าอะไร แต่ว่าส่วนใหญ่วิวน้อยมากแล้วนะครับ อาจจะเป็นแค่ ห้าร้อย วิว พัน วิว แต่ว่าตอนอยู่เมืองไทยนี่วิวมันจะเป็นหลักหมื่นนะครับ ส่วนใหญ่นะ ขึ้นอยู่กับว่าคืออะไรนะครับ ก็ โอเค ต่อไปนี่ก็จะมีวิดีโอเยอะสักช่วงหนึ่งนะหนึ่งเดือนครึ่ง โอ้โห ผมก็ได้กินฟันตาเขียวแล้วแต่เดี๋ยวต้องไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง ต้องกินผัดกะเพราไม่ใส่พริก แล้วก็ต้องกินอะไรตั้งหลายอย่างนะครับ มี plan จะทำอะไรเยอะนะ แล้วก็ต้องพยายามอย่าโดนปรับตำรวจนะครับ แล้วก็จะต้องพยายามอย่าไปชนแต่ช้างนะตอนขับกลางคืนนะ <laughs> โอเค แต่ว่าเดี๋ยวต้องเราจะไปเซ็นทรัลเฟสติวัลแล้วก็ไปใช้เวลากับครอบครัวหน่อยแล้วก็จะกลับเชียงดาวนะครับ ก็เดี๋ยวก็ค่อยเจอกันนะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ประกันใหม่สวัสดีครับ แล้วก็ big thumbs up Ceramic Pro ให้ผมยืม บี วาย ดี Dolphin โอ้โห